สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำ vlog วันหนึ่งเนี่ยอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งแรกที่เราจะไม่ได้กินทุกวันนะครับ อันนี้แม่เตรียมให้ ในช่วงเช้าเนี่ยก่อนที่เราจะกินอะไรนะฮะเราก็ต้องมาให้ขนมน้องดัมโบ้ก่อนใช่ไหมลูก อันนี้ก็จะเป็นหญ้านะครับที่เรามีไว้ให้ หลายชนิดมากนะครับ ในตอนเช้าส่วนใหญ่เราจะให้เป็นแดนดีไลออนนะฮะ อันนี้มันจะเป็นหญ้าที่การบำรุงอะไรต่างๆนะครับ มันจะเป็นหญ้าที่มีเขาเรียกว่าสารอาหารค่อนข้างเยอะนะบ๊ายบายเดโบ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ ในช่วงเช้าเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้กินอะไรนะครับ ก็คือจะกินเป็นกาแฟส่วนใหญ่ แล้วก็หลังๆเนี่ยอยากจะกินอีกทีนึงคือเที่ยง แล้วก็เป็นเย็นนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราไปทำงานกันก่อนนะครับ เจอกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนเที่ยงนะครับผม เราก็กินข้าวได้หมดไปแล้ว แล้วก็อันนี้ก็กินเป็นน้ำนะครับ ระหว่างวัน เป็นอเมริกาโน่ที่เป็นเนสกาแฟครับ เป็นขวดใหญ่ก็ผสมน้ำกิน กินทั้งวัน นะครับ วันนี้ก็จะทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ว่าวันหนึ่งเนี่ยเรากินอะไรกันบ้าง เพราะสำหรับคนที่แบบเหี่ยวว่าง่วงตลอดเวลาเนี่ยกาแฟนะครับทั้งวันถึงมันจะไม่ดีนะแต่ว่าเพื่อให้เราอยู่รอดได้ ก็ตอนเย็นก็น่าจะมีกินข้าวอีกมื้อหนึ่งนะครับเพราะปกติเนี่ยเหี่ยวจะกิน2มื้อก็คือมีเที่ยงกับเย็นก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีตอนเย็นนะครับ ก็ขอตัวไปทำงานก่อนครับ ไปหรือยัง
ฮะ
วันวะ วันวะ
กระบะเหรอ ก็จอดเนี่ยมันไม่ร้อนไง
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถแล้วนะครับผม จะเป็นตอนที่กำลังกลับบ้านนะครับ แต่ว่าวันนี้มี quest พิเศษนะครับผมก็คือไปกินข้าวกับคุณแม่นะครับ คืออันนี้เพิ่งรู้ว่าเมื่อประมาณ <laughs> เที่ยงเองนะว่าวันนี้ มีไปกินข้าวนะครับ เป็นกินย้อนหลังวันเกิดคุณแม่นะครับ ตอนแรกเนี่ยไม่ได้มีนัดจะไปไหนนะครับ ก็เลยพาไปกินข้าวด้วยกันเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าบรรยากาศยังไงบ้างในการกินข้าวนะครับ กินที่ไหนยังไง ก็ เดี๋ยวไปกินข้าวกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านกันแล้วนะครับ ชื่อร้านว่าอบอร่อยนะครับ อยู่ตรงเกษตรนวมินทร์ ซึ่งคนเยอะมากนะครับ หาที่จอดเนี่ย <laughs> แต่ว่า วน3รอบนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปกินกันนะครับ เจอกันข้างในครับผม บรรยากาศภายในร้านนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปกินอาหารที่โต๊ะ ตอนนี้รอ1คิวนะครับผม แล้วก็รอคุณแม่กับพี่สาว แล้วก็พี่เขย มาด้วยนะครับ คนเยอะมากนะ ที่จอดนี่ก็แน่นนะโห แน่นมาก เดี๋ยวไปเจอกันตอนกินข้าวอีกทีนะ
แล้วเห็นกูไปตอนนั้นก็ดูอร่อย ดูอร่อยอร่อยแล้วเข้ามาปั๊บสั่ง
ตอนนี้ก็ สั่งอาหารมาแล้วนะครับ ประมาณ10อย่างได้ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้ตอนเริ่มมาก็จะมีน้ำมาก่อนนะ แล้วก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่าเป็น น้ำเปล่าโค้กแล้วก็เป็นน้ำส้มอะไรพวกนี้นะครับ น้ำส้มน้ำมะพร้าวใช่แล้วก็จะมี
หน้าแรกมันดันเป็น
เป็นน้ำจิ้มนะครับ ซีฟู้ด เพราะที่ร้านเนี้ยครับจะเด่นด้านเป็นด้านซีฟู้ดนะครับซะส่วนใหญ่
นี่ไม่ได้สั่งเลย
เป็นพวกกุ้ง ปลาแล้วก็ปูอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเอี่ยวกินกุ้งไม่ได้โดยส่วนตัวแล้ว ก็เลยจะสั่งเป็นปูเป็นหอยแทนนะครับผม แล้วก็ปลาอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอาหารมาแล้วเราจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ อาหารก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ
เอาเช็คอินจัดไป
ผมว่า โรตีเมื่อกี้ก็ผ่านหลายร้าน
ตอนนี้เราก็กินหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่แม่อยาก
เที่ยง
โทษนะคะลูกค้ามีบัตรสมาชิกไหมคะ
ไม่มีอ่ะ
มีบัตรเครดิตอะไรร่วมรายการไหมคะ
สมาชิก
จะเป็นหลังจากที่เรากินของหวานตบท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับ vlog วันนี้นะครับ ตอนแรกจะ ให้มาดูว่าวันหนึ่งเนี่ยเรากินอะไรกันบ้างนะครับ แต่ว่าก็มีเป็น quest พิเศษนะเขาเรียก ใช่ เพิ่งมา รู้ว่าต้องมากินข้าวกับที่บ้านนะครับ ก็เลยพามาดูด้วย สำหรับวันนี้ก็ ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย